โอ้ยพี่น้อง ลูกเห็บลูกเห็บพายุลูกเห็บพี่น้องจ้า พุ่นน่ะขาวโพล่งเลยพุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งมีแต่เม็ดใหญ่ๆเลยจ้า กระหน่ำมาอย่างรุนแรงเลยจ้าทุกคนจ้า ดูเม็ดยังใหญ่เลยทุกคนเห็นไหม ลูกเห็บ ไม่ใช่หิมะหรอกจ้าลูกเห็บ โอ้ยหนาวมือสั่น <laughs> เริ่มขาวแล้วพี่น้องตกมาสอง สองนาที ฮีพี่น้องพี่น้อง ลูกเห็บตก เห็นบ่หนู พายุลูกเห็บจ้ะ ทั้งลมทั้งลูกเห็บ เมื่อกี้ออกไปถ่ายข้างนอก หนาวก็เลยเข้ามาถ่ายข้างในจ้ะ ลูกเห็บกับหิมะผสมกัน เห็นบ่น่ะเม็ดนั่น <laughs> ลมก็แรงแรงจ้ะข้างนอก เม็ดกำลังพอดี <laughs> คือลูกอมพุ่นน่ะ คือเม็ดเกลือ ฟ้ามืดมาเลยพี่น้อง เอาลูกเห็บหยุดแล้วพี่น้องหิมะตกมาบัดนี้ <laughs> หิมะตก สักครู่แดดออกแล้วก็ลูกเห็บแล้วก็หิมะพี่น้องเอ้ย